สนับสนุนโดยเลอซาชาโปรเคิร์ฟ7วัน 7 ทรง ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเอง
กลับเข้าสู่สตรอเบอรี่ออนทัวร์อร่อยเด็ด 7 แห่งนะครับ ซึ่งสาวๆ จะต้องจับคู่กันกินของอร่อย 7 แห่งทั่วกรุงเทพ ร้านแรกเป็นร้านขนมกินปาท่องโก๋กันไปนะครับแหมอร่อยเชียว ส่วนร้านที่สองโอเคชาบูชาบู ได้กินชาบูร้อนๆนะครับ โอ้โหชื่นใจ <laughs> ให้ใครบอกชื่นใจแล้วปากจะพองเอานะครับ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ขนาปากสาวๆชาวสตรอเบอรี่นะครับแต่ก็น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยพอกลับขึ้นรถแล้วก็ดูสิครับโอ้โหอืดแน่นท้อง โอ้โห น่าสงสาร
งั้นเรามาบอกกันดีกว่าว่าร้านที่ 3 ต่อไปที่เราจะพาสาวๆเนี่ยได้ไปลิ้มรสความอร่อยเนี่ยจะเป็นอะไร ร้านนี้นะเขาเรียกว่าเอาพูดชื่อร้านก่อนดีกว่า ชื่อร้านว่าอิซาฮาชิ
สุขุมวิท 24 จ้า แล้วอาหารที่เขาแบบภูมิใจเสนอเป็นเมนูแนะนำที่ใครเข้าไปแล้วไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือมันจ้า งงกันเลยทีเดียว
มันเป็นอาหารหวานหรืออาหารคาว
อยากรู้กันแล้ว
ถ้าอยากรู้ก็ต้องดู VTR เลย
เข้าสู่ร้านที่ 3 ครับ เป็นร้านที่สุขุมวิทซอย 24 ร้านอิซาฮาชิครับ ที่นี่นั้นมีนี่ครับโอ้โหกระทะร้อนๆนะครับทำเหมือนพิซซ่าญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่ครับ เรียกว่ามอนจะไปดูวิธีการกินกันครับ
พร้อมยังเจ๊
พร้อมแล้ว
ถ้าอย่างนั้น
กินมอนจ้ากันเลยอิตาลีกิมาเย้เอ๊ะเดี๋ยวพี่แอร์ค่ะต้องบอกวิธีกินให้กับน้องๆก่อนค่ะ
โอ้ใช่ใช่ทำไงคะเจ๊
ก็ต้องค่อยๆปาดนะ แล้วก็ต้องเอามาเป่า เพราะว่ามันจะร้อนมาก
If I could escape, I would, but first of all, let me say I must apologize for acting stinking, treating you this way. 'Cause I've been acting like
ร้อนอีกแล้ว นี่จะบอกว่าแต่ร้อนขนาดนี้ใครยอมแพ้ยกมือไปเลยดีกว่าไปเลยไปเลย
ไม่หรอกไม่ยอมเอาเลยเอามาเลย แต่ว่าก่อนที่จะลงรถเนี่ยเรามีกฎกติกาเพิ่มเติมเล็กน้อยใช่ไหมคะพี่แอร์
ถูกต้องค่ะเจ๊แพร
ไม่รู้ว่าใครจะลงก่อนหลังดีเนอะเพราะถ้าลงก่อนเนี่ยก็ได้มีโอกาสกินก่อน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ เราควรจะมีการจัดลำดับหน่อยดีไหมคะ
แพรว่าเราควรจะเล่นเกมดีไหมคะ
ดีเลยเกมอะไรอ่ะเกมนี้มีชื่อว่า
บินได้บินได้ อ๋อ
อยากจะรู้กติกาแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะกติกาเนี่ยมีอยู่ว่าเดี๋ยวพี่สองคนนี่นะจ๊ะ จะพูดชื่ออะไรขึ้นมาก็ได้ อาจจะเป็นสิ่งที่มีชีวิต หรือไม่มีชีวิต จะเป็นคนสัตว์หรือว่าสิ่งของ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่สามารถบินได้ สาวๆต้องลุกขึ้นยืนพร้อมกับยกมือและพูดว่าบินได้บินได้ ถูกต้องแล้วจ้ะแต่ว่าถ้าพูดออกมาแล้วเนี่ยเป็นสิ่งของที่บินไม่ได้ก็ให้นั่งอยู่เฉยๆ แล้วมาดูกันว่าคู่ไหนทำผิด ถ้าเป็นผู้แพ้เนี่ยเราจะจัดลำดับให้เป็นคนที่1ถึงคนที่ 5 ตามลำดับเลยเอาเลยปะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มที่ข้อหนึ่งเครื่องบิน
ยุง
อะไร ร้อนเลยข้อ3คือปลาหางนกยุง
เฮลิคอปเตอร์
ไม่ได้ นกกระจอกเทศ จุกกับสเต็ป
ลงคู่ที่ 4 เราจะปล่อยคู่ของสเตฟานีกับยิปโซแล้วก็คู่ของมิ้งกับจุ๊ลงไปพร้อมๆกันเลย
ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียง2คู่เท่านั้นที่จะมาท้าชิงกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งได้ลงไปอันดับแรก
พร้อมนั่งลงก่อนนะรอเลยเป็ด
ผีเสื้อ
ไม่ได้ ค้างคาว
ไม่ได้ นกเพนกวิน
ซูเปอร์แมน
ไม่ได้ อีกา
ไม่ได้ สุนัข
ทหารอากาศ
นกกระจอก นกกระจอก
ช้ากว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้คู่ที่จะได้ลงเป็นคู่แรกก็คือคู่ของยุ้ยกับทัพทีม ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงสุขุมวิทซอย 24 กันแล้ว
กับร้าน อิซาฮาชิ
ที่นี่นะครับมีอาหารญี่ปุ่นมากมายแต่ที่เราสนใจเป็นพิเศษนี่ครับมอนจะร้อนๆครับโอ้ย สาวๆลงรถกันมาแล้วนะครับ ไอ้เจ้ามอนจะเนี่ยนะครับเป็นแป้งผสมผักผสมไข่ปลาไข่ไก่แล้วก็ที่สำคัญชีสครับโอ้โหให้ความร้อนระอุดุเดือดเหลือเกินครับดูเอาครับโอ้โหดุเดือดเลือดพล่านครับ โอ้โหดูครับดูครับ แหมกินไปต้องเป่าไปทีละคำทีละคำนะครับแต่เวลาไม่คอยท่าครับรีบกินเข้าไปโอ้โหร้อนนะครับน้องป่านโอ้โหนี่กลายเป็นหอยทอดไปแล้วโอ้โหหน้าตาสวยๆโดนน้องกวนกันซะเละเป็นหอยทอดไปเลยครับโอ้โหร้อนก็ร้อนครับโอ้โหทั้งพัดทั้งเป่าเลยครับน้องมินโอ้ยแล้วค่อยๆกินครับน่าสงสารเหลือเกินโอ้โห และเวลาตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ เหลือเวลาอีก1 นาทีนะครับทุกคนบนเตาร้อนที่ยังมีมอนจะกันอยู่เลยครับโอ้โหทับทิมเศร้าไปเลยครับโอ้โหชีวิตเศร้าไปเลยเร็วๆเข้าทับทิมจ๋า อ้าวฮารุและป่านครับ คำสุดท้ายแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับ แม่ จุครับ จุและมินครับคำสุดท้ายนะครับ
เย้ ทีมแรกเลยดูเลย ปิดประตูเลยค่ะปิดประตูเลย
ยังไม่เป็ดครับยังเหลืออีกหลายทีมอ้าว แตรดัง2 ครั้งแล้วครับเหลือเวลาอีก30 วินาทีโอ้โหมีใครหมดถ่ายไปแล้วครับจุกบินครับจุกบินลุกไปแล้วครับ อ๋อนะครับโอ้โหท่าทางร้อนเหลือเกินแต่ก็ไปหมดจนได้ครับไปพร้อมเอกครับเหลือใครเลยเนี่ย โอ้โหยุ้ยกับทัพทีมครับและยิปโซกับสเตฟานีจะเป็นอย่างไรครับ เหลือ2คู่สุดท้ายอ้าวยิปโซและสเตฟานีลุกขึ้นไปแล้วครับ
ตอนนี้ค่ะเราเหลืออยู่วินาทีท้ายสุดๆแล้วมาดูกันว่าคู่ไหนเนี่ยจะรอดไปในด่านได้
แล้วแล้ว
และแล้ว ผลจะเป็นอย่างไรครับ เร็วเข้าครับทับทิมและหยุยเร็วเข้าครับโอ้โห เอ้าเสียงแตรดังทีทีครับดังทีทีครับ วิ่งมาที่หน้าร้านแล้วครับ วิ่งมาที่หน้าร้านจะทันไหมครับ ประตูปิดลงแล้วครับ
กินหมดอ่ะ
น่าสงสารจริงๆหยุยและทับทิมตกรอบไปเป็นคู่แรก
กฎยังไงก็ต้องเป็นกฎแหละนะเจ๊เนาะ
ใช่และถ้าสาวๆคู่ไหนเนี่ยนะขึ้นรถไม่ทันเนี่ยก็จะต้อง
ตกรอบไปแบบเมื่อกี้ไง ไม่มีกรณียกเว้นเลย
ใช่นี่เสียใจอยู่นะเสียใจเพราะว่าสาวๆที่ตกรอบไปเนี่ยนะก็จะได้ อดกินของอร่อยอร่อยในเมนูต่อไปไงล่ะ ตอนนี้เนี่ยนะถือได้ว่าเหมือนเราได้ก้าวเข้าไปอยู่ในโรงงานช็อกโกแลต เดี๋ยวพูดแล้วไม่เห็นภาพนี่ดีกว่าค่ะพี่แอร์ค่ะ
ฟังดู
ไม่ใช่ฟองดูธรรมดานะเพราะว่าฟองดูนี้เนี่ยมาจากร้านฟองดูชั้น 7 โซน B ที่เซ็นทรัลเวิลด์
เดี๋ยวก่อน จะไปกินทั้งทีเนี่ยช็อกโกแลตเขาไม่เป็นธรรมดานะจ๊ะไม่ใช่มาจิ้มจิ้มนี้เขาเป็นน้ำตกช็อกโกแลตเลย
ร้านที่ 4 อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับมีเวลาให้น้องย่อยเล็กน้อยนะครับเมื่อเข้ามาสู่เซ็นทรัลเวิลด์เราไปดูกันที่ร้านฟองดูครับโอ้โหที่นี่โอ้โหช็อกโกแลตฟองดูน่ากินจริงๆครับมีผลไม้นี่มา dip นะครับจิ้มเข้าไปกับน้ำตกฟองดู ชื่นใจ และสาวๆสตรอเบอรี่ก็มาถึงครับมาดูกันต่อ
น้ำตก dark chocolate จะไหลลงมาเรื่อยๆ โอ้เป็น chocolate factory นั่นเองเอาไปเลย Strawberry and Chocolate Factory
เริ่มจับเวลาแล้วครับตอนนี้สาวๆก็เริ่มจิ้มกินกันเลยนะครับโอ้โหดูครับน้ำตกช็อกโกแลตเนี่ยมันน่ากินจริงๆครับคุณผู้ชมแต่สาวๆแล้วก็กินได้กินดีเลยนะครับ แต่สิ่งที่ควรจะ dip นะครับควรจะเป็นพวกผลไม้หรือว่าเบเกอรี่นะครับไม่แนะนำให้เป็นพวกไส้กรอกลูกชิ้นอะไรไม่ควรนะครับ <laughs> เอาละครับมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นคู่แรกจุดูเหมือนจะลุกขึ้นนะครับแต่ว่าไปก่อนแล้วครับสเตฟานีกับยิปโซครับโอ้โหวิ่งจุดออกไปมินและจุตามไปติดๆครับที่เหลือยังจิ้มช็อกโกแลตกันต่อไปนะครับแหมดูปาดอร่อยเหลือเกินนะครับ จุและมินนะครับพยายามจะลงลิฟต์ครับแต่ลิฟต์ไม่มาสักทีครับสาวๆที่เหลือครับกินกันเสร็จแล้ววิ่งกันออกไปพร้อมกันพยายามจะลงลิฟต์ครับในขณะที่สเตฟานีและยิปโซนั้นลงบันไดเลื่อนไปแล้วครับ อ้าวอุตส่าห์ลงไปก่อนแต่หาทางไม่เจอนะครับ ส่วนที่เหลือนั้นวิ่งเลยครับ โอ้โห เป็นฉากที่เสี่ยงภัยอันตรายเหลือเกินครับ
โนนมันไปช่องโนน
อ้าวยิปโซกับสเตฟานีหลงทางซะแล้วครับ สาวๆที่เหลือนะครับ โอ้โหกลิ้งลงมาไม่ใช่นะครับ วิ่งลงมาแล้วครับโอ้โหด้วยความเร็วสูงครับ ทั้งหมดนะครับมาถึงรถนะครับ เหลือสเตฟานีกับยิปโซเท่านั้นครับจะมาถึงไหมเนี่ย มาถึงจนได้ครับแหมผ่านหมดเลยครับ
ช่วง อร่อยง่ายใกล้บ้าน สนับสนุนโดย 7-Eleven เพื่อนที่รู้ใจใกล้ๆคุณ
เอาน่าฮารุเดี๋ยวทัพทีมคงช่วยเราได้แหละ
ไหนเถอะ
อ้าวทัพทีมมาแล้วเหรอ
ทัพทีมช่วยด้วยอ่ะพรุ่งนี้แม่ฮารุไม่อยู่บ้านใช่ป่ะอยู่กับน้องสองคนแล้วน้องฮารุว่ากินอะไรอยู่นั่นนะกินแต่บะหมี่กินแต่บะหมี่น่าจะเป็นแบบบะหมี่ไปแล้วอ่ะ
นี่พอดีเลยฮารุเพราะว่าทีมมีสูตรเด็ดก็คือไข่รวยเพื่อนของคุณฝนดอนเมืองเนี่ยส่งมาให้เราทำทั้งง่ายแล้วก็เก๋อีกด้วยนะ
โอ้แต่มันทำยังไงอะครับทีม
วิธีทำเนี่ยนะทำไม่ยากหรอกแต่ว่าที่ยากคือใครจะไปซื้อของ
มินเอง เนี่ยเดี๋ยวมินจะไปกับฮารุนะปากซอยเนี่ยเองไปเติมตังค์ด้วย
โอเคไปเลย
ฮารุว่าแต่ว่าทัพทีมเนี่ยให้เรามาซื้ออะไรหรอ
มาตามมาเลยไข่ไก่ เบคอนไส้กรอกค็อกเทล ครบ3อย่างแล้วพี่มิ้นแต่ว่าเรายังไม่ซื้อขนมเลย
ไปซื้อขนม ฮารุเดี๋ยวฮารุซื้อขนมไปก่อนละกันเดี๋ยวพี่มิ้นไปเติมตังค์ก่อน
เติมตังค์พี่มิ้นไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาเติมตังค์ฟรี
จริงเหรอทำยังไงอะ
ก็แค่ต้องมีกุญแจแล้วก็ยิ้ม
กุญแจ ยิ้ม
ตลกปะเนี่ยพี่มิ้นไม่ใช่กุญแจยิ้มแบบนี้กุญแจยิ้มเขาหาซื้อได้ที่นี่เลยเซเว่น
หรอ
ใช่ถ้าเกิดพี่มิ้นใช้ทรูมูฟนะสามารถแลกซื้อได้ในราคา2 บาทเองนะ
อ้าวแล้วมันเติมตังค์ได้ยังไงอะฮารุ
อ้าวก็ถ้าซื้อครบ40 บาทนะก็จะได้ตังค์ฟรี1 บาท
หรอ
ใช่ถ้าเกิดว่าเราใช้ value card เนี่ยนะรับไปเลย2 เท่า
อุ้ยดีจังเลย
ดี
งั้นพี่มินก็ไม่ต้องเติมตังค์แล้วรอฮารุจ่ายตังค์ดีกว่า
แน่นอนพี่มิ้นอยากกินอะไรซื้อไปเลยนะจ๊ะเพราะว่ามื้อนี้ทับทิมเลี้ยง
พี่ขาขอกุญแจยิ้มอันนึงด้วยค่ะ มาและจ้า
พอดีเลยนี่ช่วยเอาผักไปล้างแล้วก็หั่นให้ด้วยนะ ขั้นตอนแรกเราต้องทอดเบคอนก่อนนะ ทีนี้เราก็ย่างทุกอย่างลงไปบนเตาเลยค่ะ ทับทิมเนี่ยย่างของเสร็จแล้วแล้วมันเป็นไข่รวยเพื่อนตรงไหนอ่ะ อ้าวยังไม่เสร็จเลยนี่ส่วนสำคัญอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องตอกไข่ลงไป 5-6 ฟองค่ะ เอาละค่ะ ไข่เริ่มสุกแล้วค่ะลงเบคอนเลยค่ะ
นี่
ทับทิมเสร็จหรือยังอ่ะเนี่ยอ๋อยังไม่เสร็จเลย ต้องปรุงรสก่อนเนาะ
ใช่แล้วล่ะ
พริกไทยค่ะ
ใส่ซอสนี่เลยค่ะ เพิ่มรสชาติ
ตบด้วยซอสมะเขือเทศเสร็จแล้วค่ะ ไข่รวยเพื่อน
เย้ ทั้งเก๋และคอนเซปต์ดีแบบนี้ค่ะรู้ชอบชอบ
ถ้าชอบแบบนี้นะ คุณฝนก็รับเลยค่ะ บัตร 7-Eleven Value Card พร้อมเงินในบัตรมูลค่า 1,000 บาทจาก 7-Eleven ค่ะ
เย้ ลุยเลยดีกว่ามา
ก็เลยดีกว่าเนาะ
เย้ ค่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีไอเดียเก๋ๆก็อย่าลืมส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย